ท่านประธานคะดิฉันเรียกร้องให้ปล่อยบุ้งเนติพรปล่อยใบยปอนัชนิตและนักต่อสู้ทางการเมืองทุกคนเพื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คืนความยุติธรรมให้กับประชาชนและคืนความยุติธรรมให้กับสังคมนี้โดยด่วนที่สุดคะ่ะและด้วยเหตุผลที่ดิฉันได้กล่าวมาทั้งหมดดิฉันไม่สามารถฝากอนาคตของประชาชนเยาวชนคนหนุ่มสาวในประเทศนี้ไว้ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาต่อไปได้ และดิฉันไม่อาจไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาได้ดำรงตำแหน่งต่อไปแม้อีกเพียงเสี้ยววินาทีเดียวและดิฉันจะขอเชิญชวนเพื่อนสมาชิกผู้แทนราษฎรในสภาแห่งนี้ค่ะร่วมกันยืนตรงอย่างทนงองอาจทำหน้าที่ผู้แทนที่มีกระดูกสันหลังช่วยกันตลดล็อกชนวนระเบิดจากระบอบที่พลเอกประยุทธ์สร้างขึ้นมาด้วยการเริ่มต้นเอาพลเอกประยุทธ์ออกไปค่ะ และนี่คือภารกิจสําคัญทางประวัติศาสตร์ของพวกเราทุกท่านที่เป็นผู้แทนที่มาจากพี่น้องประชาชนร่วมกันรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนด้วยกันค่ะและท่านประธานคะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์พ้นอำนาจไปแล้วนะคะดิฉันขอเรียกร้องให้มีการคืนความยุติธรรมให้แก่ประชาชนทุกคนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองนับตั้งแต่รัฐประหารปี57ดด้วยกระบวนการที่ไม่ชอบธรรมของพลเอกประยุทธ์เป็นต้นมา ท่านประธานคะไม่ควรมีใครที่ต้องถูกคุมขังไม่ควรมีใครต้องตายหรือย้ายประเทศเพียงเพราะเขาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองหรือแสดงออกที่แตกต่างจากท่านผู้นำหรือเพียงเพราะพวกเขาต้องการต่อต้านอำนาจที่ไม่ชอบธรมที่มาจากการทำรัฐประหารเพื่อล้มล้างการปกครองคะ่ะและนั่นนะคะคือก้าวแรก และก้าวปกติคืนความปกตินี้ให้สังคมไทยให้ประชาชนยังเชื่อมั่นว่าพวกเรายังสามารถจะอยู่ในสังคมนี้ร่วมกันได้ไม่ว่าใครจะมีความคิดความเชื่อและความฝันที่แตกต่างกันอย่างไรก็ตามขอบคุณค่ะท่านประธาน